สวัสดีครับ ปีนะครับ ศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ วันนี้ผมมีรถมือสองสภาพสวยๆเข้ามาใหม่มาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น Extremo นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโล ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาฟังได้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่มองหารถมือสองสภาพสวยๆไว้ใช้งาน หรือสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Toyota Camry ตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ รุ่น Extremo นะครับ ตัว Extremo ก็จะเป็นภายในดำนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วตัวนี้ไฟหน้าไฟคู่หน้าของเขาก็จะเป็นแบบไฟลูกแก้วนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ของเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีแตก ไม่มีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าด้านบนก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ ยางปี สองศูนย์ นะครับ ดอกยางเต็มนะครับ ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนภาษีปี หกห้า นะครับ ภาษีเต็มนะครับ ส่วนมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมที่ประตูสี่บานนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งสเกิร์ต รอบคันสปอยเลอร์หลังเป็นของ Extremo นะครับ แท้จากโรงงานนะครับ ชุดแต่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับ รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ส่วนด้านท้ายไฟ ไฟท้ายสองข้างก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ ตัวนี้ ก็ท้ายดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ผมผมชอบมากๆเลยครับ Camry รุ่นนี้โฉมนี้นะครับ ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ น่าใช้ทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Extremo จะเป็นตัวภายในดำนะครับ ออปชั่นภายในของเขาก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ คันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ รุ่นนี้ก็ช่วงล่างค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเกาะถนนนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ สมบูรณ์นะครับ พี่ๆท่านไหนได้ไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ไส้กรองเครื่อง เราเปลี่ยนไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้การันตีให้นะครับ บอดี้ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม รถไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบนอกนะครับ ผิวสีด้านนอกก็ค่อนข้างดีนะครับ ผิวบางนะครับ ไม่หนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี วี ที ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโซ่ราวลิ้นแล้วนะครับ ก็เครื่องยนต์ไม่มีติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างสะอาดและสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์อาจจะวิ่งเยอะไปนิดนึงแต่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็ค่อนข้างแห้งนะครับ ไม่มี ซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวประเก็นฝานะครับ ตามที่มือผมชี้ได้เลยนะ ดูตามที่มือผมชี้นะครับ ฝาไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ทุกอย่างยังเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสะอาดนะครับ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ดูจากรอยเม็ดสีสีสีแต้มจากโรงงานนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ตำแหน่งเดิมตรงกันนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ ตะเข็บฝาหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เบ้าโช้คด้านด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็เม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะครับ ตัวหนังสือคมนะครับ รอยสีแต้มจากโรงงานเม็ดอาร์คต่างๆจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่เดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับส่วนฝากระโปรงหัวน็อตก็ คมนะครับ โลโก้โตโยต้าที่ฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับส่วนรูและเม็ดอาร์คต่างๆตามฝากระโปรง ทุกอย่างยังกลมนะครับ ตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ สำหรับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ หัวน็อต ก็ยังคมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์คตามเบ้าโช้คนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด หกสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังใช้กันได้ยาวอีกสักปีหนึ่งสองปีนะครับ ถ้าเราเช็คน้ำกลั่นเติมน้ำกลั่นคอยเช็คความเรียบร้อยอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างสะอาดและสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของออปชั่นภายในนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ รุ่น Extremo นะครับ ตัว Extremo ก็จะเป็นตัวภายในดำ คอนโซลดำ เบาะดำนะครับ พวงมาลัยดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีลายไม้มาให้ด้วยนะครับ ลายไม้ก็จะออกโทนเข้มนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะตัดกับตัวตัวโทนสีดำของเบาะของคอนโซลนะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวนี้สำหรับออปชันก็มีให้มากระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ พร้อมกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ส่วนตัวคนขับก็จะเป็นอ่า ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับเบาะดันหลังให้นะครับ ตัวนี้ อ่าดันหลังที่ตรงนี้นะครับ ก็ นั่งค่อนข้างสบายนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีทรุดนะครับ เบาะเต็มทุกตัวนะครับ เบาะเต็มทุกตัวนะครับ ตัวเบาะค่อนข้างสวยอยู่ครับ ส่วนตัวเบาะฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะมี ตัวปรับไฟฟ้าที่ด้านข้างเบาะด้วยนะครับ เพื่อให้คนขับ ปรับให้กับคนนั่งได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์ช่องแอร์ตรงคอนโซลตรงกลางที่อยู่ด้านหลังนะครับ คนผู้โดยสารด้านท้ายด้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทุกที่นั่งนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ ตัว Camry นะครับ ออปชั่นก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีตัวที่เท้าแขนด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเท้าแขนได้นะครับ แล้วก็ปรับพับเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวออปชันด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็มี Airbag เอ บี เอส มาให้นะครับ ตัวนี้ควบคุมด้วย พวงมาลัย multifunction นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวงมาลัย multifunction มาให้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถควบคุม control กับจอที่เป็นจอ ดี วี ดี ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ ระบบสัมผัสนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่าโลนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมฟังก์ชันพวงมาลัยปกตินะครับ แล้วก็พร้อมจอสามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ดู ดี วี ดี ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว แอร์นะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ตัวปรับก็ยังเป็นตัวหมุนอยู่นะครับ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิ อุณหภูมิสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้มีม่านไฟฟ้าหลังให้ด้วยนะครับ สามารถกดที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีม่านไฟฟ้าให้นะครับ ก็ปิดแล้วก็กดไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ เวลาถอย ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับ Camry ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Extremo นะครับ ตัวนี้ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยด้วยโทนดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกันนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังก็ที่นั่งก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวเบาะก็ค่อนข้างใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ ด้านหน้าก็กว้างนะครับ เนื้อที่ยังเหลือๆนะครับ ตัวนี้นั่งสบายนะครับ ดีไซน์ภายภายนอกภายในของตัว Camry ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยนะครับ ตัว Extremo ชอบมากๆเลยตรงที่มันเป็นโทนดำนะครับ ตัดด้วยตัวลายไม้นะครับ ค่อนข้างสวย ออปชั่นค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น Extremo นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับ รถสภาพค่อนข้างสวยนะครับ สวยทั้งภายนอกภายในนะครับ ตัวนี้ ถือว่าคุ้มสุดๆครับกับ ราคานี้สภาพนี้ราคาฟังได้นะครับ ราคานี้ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะลองเข้าไปชมรถในเพจของเราก็ได้นะครับ เพจ Facebook พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เราก็ยังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ หลากหลายราคา ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีรถสวยๆใหม่ๆเข้ามาจะได้ไม่ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวหารถสวยๆมาอัปเดตมารีวิวให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ